คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี มิตรรักของเอทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะ วันนี้นะคะเอจริยาพารวยนะคะ ก็จะมามารับชมหวยฮานอยสูตรวัดใจมัดรวมนะคะ ของงวดวันที่ สิบสี่ นะคะ ทุกคนนะ เป็นตรงกับวันวาเลนไทน์นะคะ ตรงกับวันวาเลนไทน์นะ วันแห่งความรักนะคะ ทุกคนเนาะ แอดยาเข้าใจผิดนะคะ ที่แอดประกาศไปว่าหยุดตรุษจีนนะคะ มันน่าจะหยุดประมาณวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า นะคะ ทุกคนเนาะ แอดยาก็เข้าใจผิดว่าจะหยุดวันที่ สิบสาม <laughs> โอ้ยเนาะ ตรุษจีนหยุดนะคะ สิบหกถึงสิบเก้า นะคะ ทุกคนฮานอยเด้อ ฮานอยหยุด สิบหกถึงสิบเก้า นะคะ ทุกคนเนาะ วันนี้แอดยาก็มาขึ้นไลฟ์ให้ใหม่นะ แอดวัน แอดยานึกว่ามันหยุดวันที่ สิบสาม นะคะ ทุกคนต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันที่แล้วยาไม่ได้ไลฟ์ให้เนาะ แอดยาเข้าใจผิดนะคะ ต้องกราบขอโทษด้วยนะ อ่ะ ต่อไปมารับชมนะคะ ของฮานอยสูตรใจมัดรวมนะคะ ของงวดวันที่ สิบสี่ นะคะ ทุกคนเนาะ พรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ เป็นวันแห่งความรักนะ พาแฟนๆ พาเพื่อน พาแฟนไปเที่ยวนะคะ เอาไอ้ยาเด่นรุ่นอยู่ที่ศูนย์กับแปดนะคะ เด่นรุ่นอยู่ที่ศูนย์กับแปดนะ วันที่ สิบสี่ นะคะ ทุกคนเนาะ ฟันอยู่ที่ศูนย์นะคะ เม็ดเดียวฟันอยู่ที่ศูนย์นะ ไอ้ยาให้ระวังเจ็ดกับสองนะคะ ระวังเจ็ดกับสองไว้ให้ดีนะคะ ตัวเจาะคู่แรกก็มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม และ ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง และ แปดเจ็ด นะคะ ทุกคนนะ ขอให้มานะคะ ขอให้มาเด้อ ขอให้มานะคะ สำหรับฮานอยเนาะ เบิ้ลก็มี ศูนย์ศูนย์ นะคะ แปดแปด หกหก และ เก้าเก้า นะคะ ของงวดวันที่ สิบสอง ก็มาแบบปังๆนะคะ เดี๋ยวอยากให้ดูงวดวันที่ สิบสอง เนาะ งวดวันที่ สิบสอง ก็เจาะเข้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หกศูนย์ และ หกห้า นะคะ ทุกคน เจาะเข้าเต็มๆนะคะ พิเศษ หกห้า ปก สี่หนึ่ง นะคะ วี ศูนย์หก กับ สามหนึ่ง นะคะ ทุกคน แบบเด้งๆไปเลยนะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบสอง เนาะ สิบสาม ยาไม่ได้ขึ้นไลฟ์ให้นะคะ ขอให้มานะคะ ขอให้มานะคะ ชอบศูนย์รูดศูนย์ ชอบแปดรูดแปดนะคะ ไม่ชอบศูนย์ก็ไปเจ็ดกับแปดได้อีกคู่นะคะ ทุกคน เออ จะไปเจ็ดกับแปดก็ได้นะคะ หรือจะไปเจ็ดกับสองนะคะ ทุกคนนะ อีกคู่หนึ่งไอ้ยาชอบเจ็ดกับแปดนะคะ ทุกคน ใครชอบตามนะคะ ใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ทุกคนเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคนนะ ชมยังมีสตินะคะ ทุกคน อยากให้มานะคะ อยากให้มานะไอ้ยาฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ทางช่องจริยาพารวยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมแขนอ้อมใจของ เอฟ ซี เม็ดรักของ เอฟ ทุกทุกท่านด้วยนะคะ อ่ะตัวเน้นนะคะยาเน้นอยู่ที่ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ และ แปดสอง นะคะ ที่เหลือไปรูดเอาเองนะ สายรูดนะคะ เอ็ดบอกเลยนะคะ สายรูดรูดเท่านั้นที่จะชนะรูดเท่านั้นที่จะถึงเส้นชัยนะคะ ทุกคนเนาะ วันนี้เราพัฒนาของเราก็มาปังๆนะคะ ทุกคนใครรูดหกนะไอยาฟันอยู่ที่หกเนาะ ฟันอยู่ที่หกนะคะ มาหก หกกับหกแปดเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอยากขออวยพรให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ะ